และตอนนี้เกมข้ามกำแพงก็ comeback กลับมาแล้วนะคะ ย้อนไปเมื่อ EP แรกแล้วมีพี่เข้มมาเซอร์ไพรส์วันนี้เป็นความรู้สึกนั้นเลยค่ะทุกคนค่ะแล้วตื่นเต้นยิ่งกว่าเพราะเราไม่รู้ว่าใครจะมา อะไรอะไร อะไรตกใจโอ๊ยอะไรอะไร อะไร บิวกันหรืออะไร โอ๊ยทำไมคืออะไรตื่นเต้นอะ
จะมีสิทธิ์รู้คำใบ้5คำใบ้และมีสิทธิ์ถามคำถามได้4คำถามตา ไมแก๊งตำนานและ character
คำใบ้ไม่ช่วยเลยแปลว่าต้องเป็นนักร้องต้องอมตะถ้างั้นอะอายุเท่าไหร่คะ
อายุ 68 ครับ
อ้าว
บ้าพี่แอดเหรอ เอาดีๆ
คำถามที่สองค่ะเร็ว
เดี๋ยวบ้าเอาดีๆ
พี่เขาอึ้งจริงเขาอึ้งจริง
จริงเหรอจริงเหรอ แม่เอาดีๆแล้วพี่แอดมาร้องไห้เลยนะ ใช่เหรอ
ได้หรอ
ทำอะไรดีอะ หนูเคยเจอพี่ไหมคะ
เคยเจอครับผม
เฮ้ยทำไมเปลี่ยนเสียงอะมาทั้งวงเลยเหรอ พี่เป็นนักร้องใช่ไหมคะ
เป็นนักร้องที่ตามหารองเท้าอะ
พี่ปามี่เสียงเหมือนพี่ปามี่อันนี้คือคนละคนหมดเลยเหรอคะเฉลยเลยได้ปะกินข้าวยังคะ
รับประทานเรียบร้อยแล้วครับ
พี่แอดจริงเหรอ ไม่ใช่โกรธนะ หนูคิดว่าน่าจะมี4คนอะมันสมองตื้อนะแอดพี่ตูนพี่ปามี่พี่เสก
หันเลย
หันเลยเหรอ
หันเลย3 2 1